โอ้ น่ากลัวมาก
เราลงเขานะครับก็ ค่อนข้างจะ เอาเรื่องเอาการเหมือนกันนะครับก็บนสัญญาณบนเขาสัญญาณไม่มีนะครับ เน็ตตัดไปเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับไว้ให้เพื่อนๆชมนะครับ เส้นทางนะครับหาดหวายบีช
นะไปแชร์
โทษที หาดหวายแฉกนะครับก็ ลงมาแล้วโอ้สุดยอดเหมือนกันนะครับนะ ถ้าหน้าฝนนะหน้าฝนนะครับบอกเลยนะครับ บอกเลยนะครับเพื่อนๆนะ ไปกลาง ที่แถว ชายหาดที่ไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องอะไรมีเยอะนะครับ แต่ครั้งนี้คืออยากมาพิสูจน์นะครับก็มี ในจุดกางเต็นท์นะก็มีคนโพสต์ไว้เยอะนะครับว่า หาดหวายแฉกนะครับก็ค่อนข้าง
ถนนสุด
เป็น ที่ ทุกคนอยากมาท้าพิสูจน์นะครับก็อันนี้เรามาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ลงคลิปนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเส้นทางเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อกี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้คือกำลังลงเขานะครับ ลงเขานะครับระยะทางที่มาก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ
น่า น่ากลัวมาก โอ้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  หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย โอ้โอ้โอ้ เออเออเออ อ้วนไม่ลงทางนั้น เขาทำทางไว้ให้ อ๋อ ถ้ากลับรอบนี้สงสัยเป็นโรคหัวใจ
<laughs> แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้อง 4 wheel ยกสูงนะครับนะหรือ SUV ที่ยกสูงนะครับ ลองมาท้าพิสูจน์กันนะครับในส่วนของเส้นทางนี้นะครับ
ถ้าใครเป็นโรคหัวใจมาไม่ได้นะ
<laughs> โรคหัวใจ ต้องพิจารณานะครับเสียวมากนะครับ นะเส้นทางสุดยอดเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับ นะ
แบบข้างเนี่ยมันเป็นเหวเลยอะ
ครับก็ป่าสุดๆนะครับคนที่ขับรถใหม่ๆนะครับก็ ถ้าสงสารรถแนะนำนะครับอย่ามานะครับก็เส้นทางเนี่ยหนักเอาการนะครับนะหนักเอาการ ฝนตกนะครับ คิดว่า <coughs> ไม่น่ามานะครับฝนตก นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะมานะครับมา แทนนะครับเตรียมข้าวเตรียมของมานะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ ต้อง2 วันหรือ3 วันนะครับมาค้างคืนนะครับวันเดียวไม่คุ้มนะครับนะวันเดียวไม่คุ้มกับการที่เราขับรถเข้ามานะครับก็ค่อนข้างจะ หวาดเสียวหน่อยนะครับขึ้นไปบนเขานะครับตอนนี้เป็นช่วงขาลงแล้วนะครับกำลังลงเขานะครับก็ ค่อยยังชั่วหน่อยครับเมื่อกี้ทางเราโอ้โหสุด โหดมากนะเส้นทางนะครับ เป็นป่าเลยนะครับ เป็นป่านะครับ ผมก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ก็ถามนะครับป้าคนที่ดูแลในส่วนของลานกางเต็นท์ก็ถามนะครับว่าเอ๊ะ หนูใช้รถอะไร นะครับ รู้เลยนะครับว่า เส้นทางมันโหดมากนะครับ เหมือนจะขึ้นเขาอีกรอบแล้วนะครับเหมือนจะขึ้นเขาอีกรอบแล้วนะครับ เหมือนจะต้องเดินหน้าต่อนะครับจะถอยหลังไม่ได้นะครับ นะ มาแล้วต้องเดินหน้าต่อนะครับนะ ตรงนี้นะครับ
อืม
คอยดูนะครับ ว่าเราจะคุ้มไม่คุ้มกับ หาดนะครับ ตรง
To the beach เขาเขียนว่ายังไง
ไปทะเล ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วเขาบอกว่ายังไง เดี๋ยวหยุดก่อน